สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวคุณ Lover Nine of Cups Eight of Pentacles Queen of Cups ทำไมถึงกลัว <laughs> โอ้ Four of Wands เอาจริงๆมีแต่ไพ่ดีๆนะ Queen of Pentacles แต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง Judgment Nine of Swords อืม สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตัวคุณ คือมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ไม่ดีเลยนะ แต่มันเป็นเรื่องดีต่างหาก เขาอะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบโคตรดีเลย คือมีความสมบูรณ์แบบอะ เกือบ เกือบจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นคนที่แบบสวยหล่อมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ ดู ดูมีของอยู่ในตัว คำว่ามีของในตัวคือ มีทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกคือดูดี ดูมีเสน่ห์แล้วเนี่ย ภายในของคุณเนี่ย ก็ยังแบบเป็นคนจิตใจดี มีสติปัญญา ดูแบบมีความเข้าอกเข้าใจ คือเป็นคนที่ดีมากๆ มากๆคนหนึ่ง อืม ทีนี้ แล้วถามว่ามันน่ากลัวตรงไหน คือเขาอะรู้สึกว่าคุณเลิศเลอ perfect คุณดีมากๆ คุณสมบูรณ์แบบ แล้วคุณสามารถที่จะเลือกใครก็ได้ เออ ซึ่งเขาอะตัวเขาเองอะมีความรู้สึกว่า คือถ้าจะให้เขาคู่ควรกับคุณน่ะ เขาต้องพยายามมากกว่านี้ เขาต้องดีกว่านี้ เพราะที่เป็นอยู่ตอนนี้ เขา เขารู้สึกว่าเขาห่างชั้นกับคุณน่ะ อืม แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ มีคนหมายปอง ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นหรอก แต่ว่าคนอย่างคุณ คุณสมบัติแบบคุณ จะต้องมีคนอยากได้ มีคนหมายปอง มีคนอยากจะครอบครองอยู่แล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งคุณเจอคนที่ดีกว่าเขา คนที่ แล้ว แล้วทำให้คุณถูกใจด้วยเนี่ย คุณอาจจะทิ้งเขาหรือเปล่า อืม คุณอาจจะแบบว่า จากที่แบบดีกับเขาทุกอย่าง เข้าอกเข้าใจรักเขา แต่ถ้าวันหนึ่งคุณไปเจอคนอื่นที่ใช่กว่าล่ะ อืม คุณอาจจะแบบ ตัดสินใจแบบฉับพลัน ตัดสินใจแบบ ทิ้งเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ <laughs> แล้วเขาอะรู้ด้วยนะว่าคุณเป็นคนที่ คือ คืออยู่ในจุดที่ไม่ได้ง้อใครอะค่ะ คุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ รักตัวเอง แล้วก็มักจะเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ทีเนี้ยเขาอะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณ หรือไม่ใช่คนที่ดีที่สุดอะ เขา เขารู้สึกว่ามันมีคนที่ดีกว่าเขาอีก แล้วถ้าวันหนึ่งคุณเจอ แล้วคนคนนั้นเข้ามา แล้วถ้าคนคนนั้นเองเนี่ย ก็มาชอบคุณล่ะ ก็มาสนใจคุณล่ะ อ่ะ คลิกกันอีก ทีนี้กลายเป็นว่าเขาตกกระป๋องไปเลยนะ เพราะเขาก็ยังมีความคิดที่ว่า ถ้าเกิดมีช้อยให้เลือก แล้วช้อยอื่นมันดีกว่า แล้วเข้ากับคุณได้ดีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะถีบหัวเขาส่งก็ได้ เขาอาจจะคิดลบไปเอง คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้น คือแต่ แต่ด้วยความที่ เอ่อ เขาอะมองว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็คัดสรรสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องเลือกคู่สักคน คุณก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง อืม อ่ะ ขอดูเพิ่มเติมอีกนะ เขากลัวอะไรอีกคะ อืม เนี่ย มีอย่างหนึ่งที่ <laughs> ที่เขากลัวมากๆก็คือ ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ รักตัวเองมาก แล้วก็มีค่อนข้างมีอีโก้นะ คุณค่อนข้างมีอีโก้ ถึงคุณจะใจดีเข้าอกเข้าใจ แล้วก็มีความอ่อนโยนมากๆเลย เขารู้ แต่ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ เอ่อ มีอีโก้อยู่ในตัวเอง คือถ้าถึงจุดจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สมมุติถ้าทะเลาะกัน แล้วถ้าคุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้ผิด คุณก็จะไม่โอนอ่อน คุณจะไม่ยอม มันมีเรื่องของอารมณ์นะคะ ที่ ที่เขา ที่เขาค่อนข้างกลัว เขารู้สึกว่ามันต้องเป็นเขาอะที่ต้องง้อ ที่ต้องง้อ ที่ต้อง ที่ต้องยอมคุณอยู่ตลอด ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดแบบทะเลาะกันจริงๆ มีปัญหากันอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าเขาก็จะต้องยอมคุณอย่างนี้หรอ ยอมคุณไปตลอดหรอ ถ้าสมมุติเขาไม่ได้ผิดล่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนผิดล่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆคุณก็ไม่ได้เป็นคนดื้ออะไรมากนะ แค่แบบเหมือนกับ มีมีความอีโก้ในตัวเอง เช่น ยกตัวอย่างนะ บางคนจะเป็นประมาณว่าถ้าไม่ทักมาก่อน ฉันจะไม่ทักไป อ่ะ อย่างนี้ หรือว่าถ้าเธอไม่เริ่มก่อน ไม่เริ่มทำอะไรก่อน ฉันก็จะไม่เริ่มทำอะไรทั้งนั้น ฉันก็จะอยู่เฉยๆ บางคนจะมี mindset แบบนี้ เออ ถ้าอยากคุยกับฉัน เธอ เธอต้องเข้าหาฉัน เธอเข้าหาฉันสิ ฉันพร้อมจะคุยกับเธอทุกอย่าง อืม เราจะเอายังไงว่ามา ได้หมด คุยได้หมด แต่เธอต้องเป็นคนเริ่ม เธอต้องเป็นคน take action เป็นคนที่ทำอะไรต่างๆก่อน เออ เนี่ย บางคนคือจะมีจุดยืน ถ้า เพราะว่าด้วยความที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณอยู่ในจุดนี้ คุณ คุณก็แบบ เออ พอตัว เออ ถ้าใครอยากจะได้คุณ ใครสนใจคุณ ก็ต้องทำให้คุณเห็นสิ ก็ต้องทำให้คุณรู้สึกได้ว่า มีความพยายาม หรือว่าชอบคุณจริงๆ รักคุณจริงๆ อะไรแบบเนี้ย ทีนี้ พอเขาเห็นว่าคุณเป็นแบบเนี้ย เขาก็เลยนึกไปถึงว่า แล้วถ้าเวลาทะเลาะกันน่ะ คนอย่างคุณเนี่ย ไม่น่าจะยอมใคร ไม่น่าจะง้อใคร เพราะแค่คุยกันธรรมดา คุณยังไม่ยอมที่จะแบบว่าทักมาก่อนเลย คุณยังไม่ยอมที่จะเป็นฝ่ายเปิดปาก เช่น ถ้าจะชวนไปกินข้าว เขาก็ต้องเป็นคนชวน ชวนไปดูหนัง ชวนไปเดทอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องเป็นคนชวน เป็นคนเริ่ม แต่คุณจะเป็นฝ่ายที่รอให้เขาทำ รอให้เขาเริ่ม คุณก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ คุณไม่ได้แบบจะเล่นแง่หรือว่ามีการเล่นตรงเล่นตัวอะไร แต่แค่ให้เขาเริ่มก่อนเท่านั้นเอง คุณจะอยู่เฉยๆ จะรอเขา แบบนั้นน่ะ ทีเนี้ยเขาก็เลยมีความคิดที่ว่า อืม ลักษณะคุณเป็นแบบนี้ เหมือนจะต้องแบบ จะต้องมาคอยเอาใจอ่ะ มันก็อาจจะลำบาก มันอาจจะมีปัญหากันก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขากลัวนะคะ ว่าแบบ เออ ถ้าวันหนึ่งมันทนไม่ไหวอ่ะ ถ้าวันหนึ่งมันแบบว่าเกิดแบบอารมณ์หงุดหงิด หรือเกิดการทะเลาะกันปะทะกันขึ้นมาเนี่ย มันจะแตกหักหรือเปล่า มันจะไปกันรอดไหม แล้วเขารู้ว่าถ้าโกรธกัน ทะเลาะกัน คุณไม่มีทางง้ออยู่แล้ว อืม คุณไม่มีทางง้อเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะเลิกกันเนี่ย มันก็จะสูง โอเค นี่ก็คือสิ่งที่เขากลัวนะคะ อ๋อ อีกเรื่องนึง อีกเรื่องนึงเขารู้สึกว่าถ้าเวลาคุณโกรธจริงๆขึ้นมา คุณก็น่ากลัวเหมือนกัน คือปกติอะเวลาที่คุณ เอ่อ ไม่ได้โกรธ คุณจะเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย เนี่ยนะ ก็คือแบบดูเป็นคนใจเย็น เป็นคนใจดี อ่อนน้อม อบอ้อมอารี อะไรอย่างเงี้ย ดูแบบน่ารักมาก แต่ถ้าเวลาคุณโกรธขึ้นมา คุณก็น่ากลัวมากเหมือนกัน <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ